สวัสดีครับ Kampanat Ton นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับผมกับ Ton and Toys และใน อี พี นี้เรายังคงอยู่กันที่งาน Thailand Comic Con สองพันยี่สิบสาม ครับผม ใน อี พี ที่แล้วนะครับผมก็พาทุกคนไปดูกันที่บริเวณ hall ด้านนอกนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ชมใน อี พี ที่แล้วก็แวะไปดูกันได้นะครับ และใน อี พี นี้ครับผมจะพาเข้ามาดูกันที่ hall ด้านในกันต่อครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kampanat Ton ครับผมขอฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูที่โซน hall ด้านในกันต่อครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่ผมเดินมาที่ ด้านท้ายของโซน hall ด้านนอกครับ
แล้วก็เดินต่อเข้ามาทางประตูตรงนี้เลยครับ
ด้านหน้าเราก็จะเป็น มีเวทีหลักอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ main stage ที่จะมี กิจกรรมในแต่ละช่วงต่างๆนะครับ ก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็จะมีbackdrop งาน Thailand Comic Con อยู่ตรงนี้นะครับ ที่เขาก็จะมาถ่ายรูปโปรโมทกันตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมี ร้านขายอาหารขายขนมของว่างอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเผื่อใครหิวก็มาซื้อของทานเล่นกันตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีเป็น ซอยต่างๆ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูที่ ด้านขวาสุดตรงนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ โซน hall ด้านในตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น Life Size by NECA ครับ อ๋อ นี่ก็คือจะ นำ character ขนาดเท่าจริงเลยนะครับ จากหนังเรื่องต่างๆ เนี่ยก็มาให้ทุกคน ถ่ายรูปกันได้ นี่มีกรูด น่ารักเชียว แล้วก็แบบ เครื่อง mix เสียงแบบนี้นะครับ ก็คือจัดเป็นแบบเป็นฉากให้ทุกคนมาถ่ายรูปกันได้ แล้วก็มี Pennywise ครับ ขนาดเท่าจริงเลย มี อี ที ตรงนี้ครับ บูธนี้ก็คือจัดโดย NECA ครับ แล้วก็มี Deadpool นี่ครับ เป็นโมเดลตัวเท่าคนจริงเลย เราเดินดูทางซอยด้านนี้กันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบ การ์ตูนนะครับ อาจจะโปรโมทการ์ตูนนี่นะครับ ที่เขาก็เปิดตัวอย่างให้ดูกัน นี่ก็มี ขายของลิขสิทธิ์ จากการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีบูธของ Prime นะครับ ก็เป็นสตรีมมิ่งหนึ่งที่มาเปิดบริการในประเทศไทยแล้วด้วยนะครับ ก็จะมีตัวอย่างซีรีส์ต่างๆที่เด่นๆใน Prime นะครับ Prime Video แบบนี้ มาโปรโมท ให้ทุกคนได้รู้กันอย่าง The Boys หรือ Gen V นะครับ เรื่องใหม่ที่จะเข้า ตรงนี้ก็คือถ่ายรูปกันได้นะครับ จัดตกแต่งแบบสวยดีเลย ก็จะมี ร้าน ขายของลิขสิทธิ์ต่างๆ ก็จะมีนี่เป็นของดิสนีย์ก็มีนะครับ หรือของซันริโอแบบนี้ครับ ก็มี ร้านขาย ของเล่นของสะสมตุ๊กตาต่างๆ นี่นี้จะเห็นเป็น Care Bear ก็มีนะครับ แบบนี้น่ารักน่ารักแล้วก็พวกกล่องสุ่มซีรีส์ต่างๆ ด้านในนี้ก็มีอีกเยอะเลย ถัดมาด้านนี้จะมีเป็น ร้าน tattoo ด้วยครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่า อ๋อ เป็นแบบ tattoo จริงๆเลยนะ ไม่ใช่ stick to สติ๊กเกอร์ลอกแบบนี้ครับ นี่เขาก็แบบ มาสักกันตรงนี้เลยนะครับ เปิดร้านสัก นี่สักแบบของจริงเลยครับ อยู่ตรงนี้เลยก็มีตัวอย่างลายให้เลือกกันนะครับ เผื่อใครสนใจอยากจะ สักในงานนี้อ่าก็มีด้วย ก็คืองาน Thailand Comic Con ปีนี้ เขาร่วมกันกับงาน Street Con ด้วยนะครับ ก็จะมีเป็นพวก แฟชั่น street แฟชั่นต่างๆ แบบนี้ด้วย มีร้านสักเท่ๆแบบนี้ อ่าให้ได้เลือกดูกันด้วยนะครับ แล้วก็พวกแฟชั่นเสื้อผ้าต่างๆ แนว street ก็มีมาร่วมจัดโชว์ด้วยอยู่ในงานเดียวกันเลยครับ อย่างโซนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพวก เสื้อผ้าแนว street แฟชั่นต่างๆครับ ก็จะมี ร้านมีบูธต่างๆ แบบขายเสื้อผ้าแนว street แฟชั่นอย่างนี้นะครับ สวยๆ เท่ๆ นอกจากเสื้อผ้าลายการ์ตูนลาย character ต่างๆ แล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีเสื้อผ้าแนว street แฟชั่นกันด้วย เพราะว่าเขาก็มาจัดร่วมกันเลย พร้อมกันอยู่ในงานนี้เลยครับ เสื้อผ้าสีดำเท่ๆต่างๆ มี ลาย character อย่างนี้นะครับ จาก ของ ร้านนั้นๆกันไปนะครับ ที่เขาก็ผลิตมาจัดจำหน่ายในนี้ด้วยโซนด้านหลังๆตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นร้านเสื้อผ้าแนว street กันเป็นเป็นหลักนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาให้ดูกัน โดยรวมคร่าวๆประมาณนี้ครับผม แต่ก็เสื้อผ้าสวยเยอะเลยนะครับ เสื้อผ้าแนว street fashion นี่ก็วัยรุ่นนิยมใส่กันเยอะนะครับ ผมก็ชอบนะครับ นี่เป็นโซนของฟูจิฟิล์มอ๋อมีสอนแต่งหน้าด้วยเหรอครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นร้านเสื้อผ้า street fashion นะครับ หรือ prop หรือ item ต่างๆ เกี่ยวกับแนว street fashion แบบนี้ ก็จะมาจัดโชว์อยู่กันตรงนี้เยอะเลยโอ้รองเท้านี่สวยมาก ครับพวกต่างๆ street fashion ต่างๆนะครับ เพราะว่าอย่าง street fashion เนี่ยเขาก็มีเป็นแนวแบบงาน art art อยู่ด้วยนะ มีศิลปินเนี่ยศิลปินที่สรรสร้างงาน art กับ street fashion ก็อยู่ร่วมกันแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าแนว character จากการ์ตูนนะครับ ต่างๆ สวยๆเลยนะครับนี่ เป็นเสื้อผ้าลิขสิทธิ์นะครับ ที่ทำเป็นลาย character การ์ตูนต่างๆ นี้เป็นของค่าย ดี ซี นะการ์ตูนจาก ดี ซี ซูเปอร์แมนแบทแมนแบบนี้ครับ ทั้งเสื้อผ้าผู้ใหญ่แล้วก็เสื้อผ้าเด็กก็มีด้วยครับ ร้านเสื้อผ้าก็จะมีหลาย ๆ ร้านนะครับ ที่ขายเสื้อผ้าลายการ์ตูนลายลิขสิทธิ์ต่าง ๆ แบบนี้ครับ นี่วันพีซนะครับ เสื้อแจ็คเก็ตแบบนี้ก็มีมีให้เลือกกันเยอะเลย นอกจากเสื้อผ้าแนว street fashion แล้ว แล้วก็จะมีเสื้อผ้าลายการ์ตูน หรือว่าอื่น ๆ นะครับ ของใช้ของสะสมอื่น ๆ ที่เป็นลายการ์ตูนลิขสิทธิ์ต่าง ๆ แบบนี้นะครับ ก็มีอยู่ด้วยพวงกุญแจกระเป๋า หมวกต่างๆ พวกนี้นะครับ ผ้าเช็ดตัวแก้ว กระบอกน้ำนี่ตรงนี้มีร้านของ Character Studio นะครับ ก็มีด้วยก็ Character Studio ก็จะมีเสื้อผ้าลายลิขสิทธิ์จากดิสนีย์นะครับดิสนีย์มาเวลต่างๆ แบบนี้ ก็จะมีขายอยู่ในงานนี้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นบูธของ Skyline Figure นะครับ ก็คือจะเป็น พวก figure ที่ถ่ายรูปจากตัวเรานะครับ เราแต่งตัวเนี่ยแล้วเขาก็จะมีกล้องมาถ่ายรอบตัวเราเลย แล้วก็ผลิตออกมาเป็น figure แบบนี้นะครับ นี่ขนาดตัวเล็ก ประมาณ นิ้วโป้งเลยนะครับ แบบนี้ จะเป็น figure ที่มีความ สมจริงเลยเหมือนกับตัวเราเลยนะครับ นี่ก็เป็น figure cosplayer ต่างๆนะครับ ที่เขาก็ถ่ายรูปเนี่ยจะเป็นกล้องถ่ายรูปอยู่รอบตัวเลยครับ แล้วก็สแกนแล้วก็จะมาผลิตขึ้นมาเป็น figure แบบนี้ครับ เผื่อใครอยากจะได้ figure ที่เป็น character ของตัวเราอยู่แบบนี้นะครับ เขาก็จะถ่ายรูปแล้วก็สแกน แล้วก็ปั้นขึ้นมาเป็นตัว figure แบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับว่า ที่มาสแกนเนี่ยเป็นยังไงบ้างภาพจริงกับภาพที่สแกนออกมาแล้วก็ตัว figure ที่ ผลิตออกมาจากภาพสแกน สามมิติ ของคนคนนั้นแบบนี้นะครับ ผมก็เดินเข้ามาใน อีกซอยถัดมาแล้วนะครับ ก็จะมี figure ร้านขาย figure ต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นพวก prop หรือ item จากการ์ตูนญี่ปุ่น ตรงนี้ครับ ร้านยูเมยะนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นเหมือนแบบลานไว้เล่นสเก็ต ตรงนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีโชว์อะไรหรือเปล่าหรือว่าให้ใครมาเล่นสเก็ตแบบสเก็ตบอร์ดอะไรกันตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นธีมแนว street street fashion อะไรแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีดีเจนะครับ mix เสียง เปิดเพลงตรงนี้ด้วย ก็ จะเป็นรถที่ตกแต่งแนว street แบบนี้เลย ตรงนี้เป็นแบบธีมแนว street ต่างๆ อันนี้เป็นของสะสมนะครับ ชื่อชื่อแบรนด์ชื่อร้านเขานะสะสมแบบนี้ ก็จะมี รองเท้าเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู เป็น รองเท้าคอลเลคชันต่างๆนะครับของ Nike นี้ มีเยอะเลยครับมาจัดแสดงอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นของ เอ็น วาย แอล เอ นะครับ ก็คือทางโซนด้านหลังเนี่ยจะเป็นพวก เสื้อผ้าแนว street หรือสินค้า street fashion ต่างๆ จะมาจัดอยู่ที่โซน hall ด้านในตรงนี้นะครับ แล้วก็โซนด้าน ด้านหลังๆตรงนี้นี่ก็เป็นพวก บอร์ดเนาะสเก็ตบอร์ด ที่มีเป็นลายต่างๆแบบนี้ครับ ลวดลายสวยงามสำหรับสะสมนะครับ เดี๋ยวไปดูที่โซนด้านนู้นกันต่อนะครับ
ใจเล่นเกมไหมคะปาเป้าสนุก อ่ะอันนี้เดี๋ยวพี่ให้ห้าดอก
ก็จะมี โชว์พวกงานแนว
มามาทดสอบความแม่นกันดีกว่ามา
art ต่างๆครับ
อ่ะสักหน่อยฮะสักหน่อยฮะ
street art
เออสักหน่อย อุ้ย
นี่ครับ
สำหรับชมรมหนัง horror นะฮะ มาเล่นปาเป้ากันนะครับผม
อุ้ยคือแบบแต่ละคนที่เลิศ
ร้านรองเท้า
ชอบมากชอบมาก
ทางโซนด้านนี้ก็จะเป็น แนวสินค้า street fashion นะครับ ด้านนู้นก็เป็นเวทีหลัก ก็เดี๋ยวมาดูทางซอยฝั่งนี้กันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านรองเท้า เยอะๆเลยนะครับ หลายแบบแบบนี้เลย ด้านหลังตรงนี้จะมีเป็นพื้นที่จัดแสดงแบบพวก ภาพวาด แนวอาร์ตต่างๆครับ จาก ศิลปินต่างๆ เป็นแบบ แกลเลอรี่ย่อมๆนะครับ มาจัดโชว์จัดแสดง ภาพวาด ก็จะมีศิลปินนะครับ มาวาดให้เราดูกันสดๆตรงนี้เลย แล้วก็จะมีภาพต่างๆนะครับ ที่วาดเสร็จแล้วก็ จัดแสดงอยู่ทางโซนนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นซอยสุดท้ายแล้วนะครับของฮอลล์ด้านใน ก็จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับ street fashion ต่างๆครับ เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า อาจจะมีภาพวาดขายด้วยไหมไม่แน่ใจนะครับ item ต่างๆโอ้เสื้อสวยๆเยอะเหมือนกันนะครับ หมวกอะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีของเล่นที่เกี่ยวกับแนว street art หรือ art toy แฟชั่น art อะไรอย่างเงี้ยก็ รวมๆอยู่ด้วยกันได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ผมก็เดินมาในซอยสุดท้าย จนจะสุดประมาณโซนด้านนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก จะมีบูธสินค้าของไอดอลต่างๆนะครับ หรือ cosplayer ต่างๆแบบนี้ครับ แล้วก็ตรงนั้นก็คือเป็น main stage แล้วนะครับ ก็มีคอนเสิร์ต มีกิจกรรมโชว์ ทางโซนตรงข้ามกับเวที main stage นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นร้านของ Playhouse ก็ ขายเป็นพวก โมเดลเรซินเนาะ ของดิสนีย์ต่างๆครับ ก็มีสินค้าอื่น ประมาณนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามอันนี้จะเป็น Wacom เป็นแบบ มีวาดภาพนะครับ ใช้ปากกาวาดภาพแบบนี้ ฝึกฝึกวาดภาพด้วยโปรแกรมวาดภาพต่างๆแบบนี้นะครับ ก็ขายอุปกรณ์เนี่ย พวกบอร์ดแพดต่างๆ ไว้ใช้วาดภาพกัน ถัดมาตรงนี้ครับเป็นร้าน comic ครับผม ก็จะมี comic ของต่างประเทศนะครับ จากค่าย Marvel ดี ซี ก็มาเปิดร้านขาย comic กันอยู่ตรงนี้ด้วย ก็จะมี comic อยู่ในลังต่างๆ เยอะเลยนะครับ ให้ทุกคนมาเลือกกัน หนึ่งเล่มสองร้อยบาท สามเล่มห้าร้อยบาท ของฮักก็มีนะครับ หรือของ X-Men แบบนี้ ก็เขาก็จะจัดหมวดหมู่แยกประเภทไว้ให้แล้ว ตามนี้นะครับ ก็มาเลือกหากันได้
เลยว่าเป็นอีกหนึ่งช่วง
พลาดไม่ได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับเรียกว่าตอนนี้เนี่ยต้องเตรียมตัวให้ดีเลยนะครับในช่วงต่อไปของเราอีกสักครู่หนึ่งได้เจอกันอย่างแน่นอนนะครับผมในช่วงของนะครับผม
comic ของแท้เลยนะครับจาก อเมริกา
สำหรับในช่วงต่อไปนะครับของในช่วงของไลฟ์นะครับผมขอความกรุณาตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับว่า
แล้วก็จะมีเป็นพวก การ์ดนะครับ จากนักบาสเกตบอลแบบนี้ เผื่อใครที่สะสมอยู่เขาก็มีมา
ขอความกรุณาไม่อนุญาตให้บันทึกภาพ
จำหน่ายตรงนี้กันด้วยนะครับ
วิดีโอนะฮะทุกอย่างหรือจะเป็นในส่วนของ live stream นะครับผมนั่นมันจะมีในเรื่องราวของลิขสิทธิ์เนาะดังนั้นผมขอความกรุณาผู้ร่วมงานทุกท่านเลยในช่วงต่อไปนะครับในช่วง
หรือว่าการ์ดจาก comic character ต่างๆของ Marvel ก็มีด้วยนะครับ comic ต่างๆที่โชว์อยู่บนผนังนี้ก็ขายด้วยนะครับ อันนี้เล่มละสามร้อยบาท สำหรับงาน Thailand Comic Con ปีนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton ติดตามคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันครับ